สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาพักที่อนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทค่ะ เมื่อมาถึงนะคะก็จะมีพนักงานต้อนรับนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญ2เหรียญค่ะทุกคนให้เรานะคะใช้ในการหยอดค่ะ หยอดอะไรก็ได้ค่ะ เครื่องเล่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นตู้คีบตุ๊กตาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นตุ๊กตาปลาคาร์ฟค่ะ เพราะที่นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยค่ะ จะมีปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ แม่บีมก็ให้น้องจีหยอดนะคะ แล้วก็คีบมาค่ะพลาดค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีอีก1เหรียญนะคะ เราก็มาลองเปลี่ยนตู้กันดีกว่าค่ะทุกคน เผื่อว่าตู้นี้อาจจะได้ขึ้นมานะคะ น้องจีคะหยอดเลยค่ะ น้องจีก็หยอดไปนะคะ อีก1เหรียญค่ะ แม่บีมก็บังคับนะคะ ตอนนี้จะได้หรือเปล่า อยากได้มากเลยค่ะ รอดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ คีบขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ค่ะ หลุดไปตามเคย ที่นี่นะคะ พนักงานต้อนรับดีมากเลยค่ะ เขาก็จะเอากระเป๋าเรานะคะ เอานำเราไปที่ห้องนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ทุกคนจะมีรถตุ๊กๆนะคะ จอดอยู่2คันค่ะ สีขาวกับสีน้ำเงินนะคะ บ้านพักก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ นี่นะคะ รถตุ๊กๆค่ะ แล้วก็ทางเดินนะคะ เขาก็จะปูด้วยไม้นะคะ ตลอดทางเลยค่ะ นี่นะคะบ่อปลาคาร์ฟค่ะ บ่อที่1นะคะ ปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ รีสอร์ทกว้างมากเลยค่ะ ห้องพักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องจีก็แวะเล่นที่นั่งนะคะ ปลาโลมา ก็ไปนั่งเล่นด้วยนะคะ ที่พี่ปาวานนะคะ นี่ค่ะ ฝูงปลาข้างหลังนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เยอะมากๆจริงๆค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มาดูที่ห้องพักของเรากันบ้างนะคะ ห้อง 14/1 นะคะ แม่บีมบอกเขานะคะว่าเลือกเอาห้องที่ใกล้สวนน้ำที่สุดเลยนะคะ เขาก็เลยเลือกให้ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ โดยเตียงนะคะ จะแบ่งเป็น2เตียงค่ะ สามารถนอนได้4ท่านเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ น้องจีตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ อยากจะเล่นแย่แล้วนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างหลังห้องนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินข้ามไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปเล่นสวนน้ำหรือไปสวนอาหารนะคะ เราจะต้องเดินไปหน้าห้องนะคะ แล้วก็เดินไปตามทางไม้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนอกนะคะ จะมีภูเขาลายล้อมนะคะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ ศูนย์อาหารค่ะ น้องจีก็แต่งตัวพร้อมแล้วนะคะ เสื้อและหมวกนะคะ พร้อมที่จะไปเล่นแล้วค่ะ นี่นะคะเป็นที่นั่งถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลๆนะคะ ก่อนลงเล่นนะคะ ที่สวนน้ำค่ะ ต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะคะ ที่ลงเล่นค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะคะ น้องจีก็เล่นสวนน้ำเด็กเล็กนะคะ น้ำน้อยๆค่ะ ไม่อันตรายเกินไปนะคะ นี่ค่ะ มีสไลเดอร์อยู่2อันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาขึ้นสไลเดอร์ปลาฉลามนะคะ ลงมาเลยค่ะน้องจี ลงมาเลยค่ะ ลงมาแล้วนะคะ เนี่ย เขาจะมีที่กั้นนะคะ ให้คนพายเรือนะคะ มีน้ำพุเห็ดนะคะ แล้วก็น้ำตกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีคนพายเรืออยู่ค่ะ เครื่องเล่นของคนใหญ่นะคะ น้องจีก็เล่นไม่ได้นะคะ น้องจีเล่นได้แค่2อย่างเองค่ะ เราเล่นไป2ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วก็เล่นเสร็จแล้วนะคะ เดินเปี้ยมาเลยค่ะ ปล่อยพลังไปแล้วนะคะ เดินกลับห้องกันค่ะ เตรียมอาบน้ำแต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวเย็นนะคะ นี่นะคะ นางนพมาศน้อยของเรานะคะ ในชุดไทยนะคะ วันลอยกระทงค่ะ มานั่งเล่นก่อนนะคะ ระหว่างรอไปกินข้าวนะคะ นี่นั่งทุกปลาเลยค่ะ ปลาวาฬปลาโลมานะคะ นั่งหมดเลยค่ะ แล้วก็วิ่งเล่นอีกแป๊บนึงนะคะ แวะเยี่ยมชมพี่กระต่ายนะคะ นี่ค่ะ กระทงของเรานะคะ ที่ทางรีสอร์ทนะคะ จัดให้ค่ะ ห้องละ1อันนะคะ เราก็เอาไปเก็บที่ห้องก่อนนะคะ เรารับ กระทงก่อนที่จะไปกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเอากระทงไปเก็บห้องกันค่ะ เอาค่ะน้องจี นางนพมาศน้อยนะคะ ถือกระทงสวยนะคะ ปลาคาร์ฟลอยตรงนี้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เขาไม่ได้ให้ลอยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บที่ห้องกันค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ แดดไม่มีแล้วนะคะ พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆ ร่มรื่นเย็นสบายเลยค่ะ เราไปทานข้าวกันค่ะ นี่นะคะ เกี๊ยวปากหม้อนะคะ มีหอยทอดค่ะ แล้วก็มี ไข่เจียวนะคะ นี่ค่ะ ซี่โครงหมูอบนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่บีมทานอันนี้ไปนะคะ แล้วก็จุดผลไม้นะคะ ของทานเล่นนะคะ ขนม ผลไม้จัดถ้าสวยงามมากเลยค่ะ จัดจนไม่กล้าทานนะคะ นี่นะคะ หลากหลายมากเลยค่ะ พุดดิ้งสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัดผัก มีแครอทมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ข้าวกับข้าวนะคะ มีผัดผักนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำพริกนะคะ น้ำพริกผักสดค่ะ ผักต่างๆ น้องจีนะคะ ก็นั่งเก้าอี้เด็กนะคะ แม่บีมกลัวจะตกถลายลงในน้ำนะคะ เรานั่งโต๊ะกระจกค่ะ ชมปลาคาร์ฟไปกินไปเพลินเลยค่ะ ถึงเวลาลอยกระทงแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พี่เจ้าหน้าที่มาจุดไฟให้เรานะคะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ เพื่อลอยกระทงกันค่ะ พี่เขาบริการดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่บีมก็พาน้องจีลอยกระทงนะคะ พ่อมิ้นก็เป็นคนถ่ายวิดีโอนะคะ แม่บีมก็บอกน้องจีนะคะ ขอขมาพระแม่คงคาต่างๆนานาเลยนะคะ น้องจีก็ตั้งใจนะคะ น้องจีก็ค่อยๆลงนะคะ ช่วยกันนะคะ เพราะว่าระหว่างพื้นไม้กับน้ำนะคะ มันก็สูงอยู่ค่ะ แม่บีมก็เลยเป็นคนปล่อยกระทงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องลงไปอีกอะค่ะ กระทงของเราก็ลอยไปแล้วนะคะ ค่ะ ลอยรอบนอกของรีสอร์ทนะคะ โดยเขาไม่ได้ปล่อยให้ลอยนานนะคะ เดี๋ยวลอยไปสักพักก็มีเจ้าหน้าที่นะคะพายเรืออยู่ข้างๆอะค่ะ มาคอยดูความเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ มองปลาคาร์ฟเพลินเลยล่ะค่ะ เช้าแล้วนะคะ อาหารยามเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็น breakfast ทั่วไปนะคะ ไข่ดาว มีปาท่องโก๋นะคะ ขนมปังแพนเค้กนะคะ แล้วก็ผลไม้ค่ะ มีเกาเหลาเลือดหมูด้วยนะคะ แม่บิมทานเนี่ยเกาเหลาเลือดหมูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะ มีโจ๊กนะคะ โจ๊กหมูใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ โจ๊กหมูใส่ไข่ แม่บิมก็ทานเหมือนกันค่ะ โจ๊กหมูนะคะ ข้าวต้มกุ้ยนะคะ แล้วก็ข้าวกับกับข้าวต่างๆนะคะ ข้าวผัดไข่พะโล้นะคะ นี่ค่ะ แม่บิมทานโจ๊กกับเกาเหลานะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนค่ะ น้องจีก็น้ำส้มนะคะ แล้วก็ไส้กรอกไข่นะคะ แพนเค้กค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อาบน้ำแต่งตัวกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านเพชรบุรีของเรานะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ จะมาเที่ยวที่นี่ใหม่แน่นอนค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ